เจอกันบ่อยใช่ไหมคะ กับปัญหาผิวคล้ำ สิวขึ้นวนซ้ำซาก ลองฟังคลิปนี้ดู ปัญหาเหล่านี้ค่ะ มักเกิดจากแสงแดด โดยเฉพาะรังสีอัลตราไวโอเลตหรือ ยู วี ที่เป็นตัวการทำให้ผิวของเราถูกทำลาย แล้วเมื่อผิวของเราโดนกับรังสี ยู วี ร่างกายจะผลิตเม็ดสีเมลานินที่เป็นสีเข้มขึ้นมาทำให้ผิวของเรามีความคล้ำขึ้นได้ และแสงแดดไม่ได้ทำร้ายแค่ผิวของเรานะคะ มันยังทำให้เกิดปัญหาสิวขึ้นได้อีกด้วย เพราะแสงแดดจะไปทำให้ต่อม sebaceous gland หรือต่อมไขมันต้องผลิตน้ำมันออกมาเยอะมากขึ้น จึงทำให้หน้าของเรามีความมันและเกิดปัญหาสิวได้ แล้วเราจะดูแลปัญหาเหล่านี้ยังไงดีคะคำตอบก็คือมีสารสกัดหลายตัวเลยที่สามารถดูแลปัญหาเหล่านี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นแอลกลูตาไทโอนที่ดูแลผิวที่ถูกทำลายจนเสียหาย รวมถึงแร่ธาตุสังกะสีที่ดูแลการทำงานของเนื้อเยื่อเซลล์ผิวและเคอราติโนไซต์รวมถึงต่อมไขมันใต้ชั้นผิวหนัง ให้ผลิตน้ำมันออกมาอย่างเหมาะสม แสดงให้เห็นว่าการผสมผสานกันระหว่างแอลกลูตาไทโอนกับ zinc มีความเข้ากันได้อย่างลงตัว แต่ zinc บางตัวที่ราคาถูกมากๆ ยกตัวอย่างเช่น zinc sulfate zinc citrate และ zinc gluconate แบบนี้ที่ไม่สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาของสารสกัดได้ เมื่อทานเข้าไปแล้วค่ะ ร่างกายอาจจะไม่สามารถดูดซึมไปใช้งานได้ดีอย่างเพียงพอ ซึ่งกระปุกนี้ค่ะ เราเลือกใช้เป็น zinc amino acid chelate ที่เป็นรูปแบบของ zinc จับคู่กับกรดอะมิโน ผ่านกระบวนการ chelation ทำให้ zinc เกิดความเสถียร โมเลกุลมีขนาดเล็กเทียบเท่ากับกรดอะมิโน ซึ่งเป็นหน่วยย่อยของโปรตีนในร่างกาย จึงทำให้ zinc สามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้อย่างรวดเร็ว และ zinc ของเรานะคะ ยังนำเข้ามาจากบริษัท Novotech Nutraceutical สหรัฐอเมริกาที่เป็นบริษัทระดับ World Class เราเลือกใช้สารสกัดที่เพื่อนๆสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปได้ด้วยนะคะ และยังมีงานวิจัยรองรับอีกมากมาย เพื่อให้เพื่อนๆมั่นใจในสินค้าของเราได้เลยค่ะ อีกทั้งเรายังมีเอกสารรับรอง Certificate of Analysis หรือ ซี โอ เอ ค่ะ เป็นการตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยของสารสกัดแล้วว่าไม่พบสารปนเปื้อน โลหะหนัก และเชื้อก่อโรคต่างๆ เพื่อนๆสามารถทานได้ต่อเนื่องอย่างทุกวันเลย ไม่มีการตกค้างอยู่ในร่างกายอย่างแน่นอน ส่วนกระปุกนี้ค่ะ เราเลือกใช้เป็นแอลกลูตาไทโอน Reduced ที่เป็นฟอร์ม จี เอช เอช ประกอบไปด้วยโครงสร้าง สาม ตัว คือกลูตามีน ซิสเตอีน และไกลซีน เป็นโครงสร้างที่เสถียรโมเลกุลเล็ก สายสั้น ดูดซึมได้ง่าย และไม่ถูกทำลายโดยน้ำย่อยอีกด้วยค่ะ เพราะกลูต้าตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ ที่ราคาถูกมักจะเป็นโครงสร้างที่ไม่เสถียร มันจึงทำให้ดูดซึมได้ยาก และมักจะถูกทำลายด้วยน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร กว่าจะไปถึงผนังลำไส้เล็กก็ถูกสลายไปหมดแล้วค่ะแอลกลูตาไทโอน Reduced ของเราค่ะนำเข้าจากบริษัท Mitsubishi Corporation Life Science Limited ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เครื่องหมายการค้า Optitec ที่เป็นบริษัทระดับ World Class ที่สามารถตรวจสอบได้ และหากเพื่อนๆ ยังไม่มั่นใจ เรายังมี Clinical Study ที่เป็นงานวิจัยแบบ Vivo ที่ทำการทดลองในกลุ่มคนไทยแล้วพบว่าผู้ที่ทานกลูตาไทโอนค่ะ มีคะแนนในเรื่องของจุดด่างดำ รอยแดง ความหมองคล้ำ และผิวแดงจากแสงแดดมีแนวโน้มที่สูงขึ้น อีกทั้งยังมีการรับรองมาตรฐานก๊าซจากสหรัฐอเมริกา ในเรื่องของความปลอดภัยว่าสารสกัดนี้สามารถทานอย่างต่อเนื่องได้ มั่นใจในมาตรฐานการผลิตของเราได้เลย เพราะเราได้รับมาตรฐาน จี เอช พี Codex จาก Bureau Veritas ประเทศฝรั่งเศส เรายังมีการรับรองฮาลาลจากคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย และทีมงานวิจัยของเราทุกคนก็ยังจบในด้านของไบโอเทคโดยเฉพาะเลย เพื่อทำการคัดสรรสารสกัดต่างๆ มาให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ ในส่วนของกระปุกเราก็เลือกใช้เป็น พี อี ที จากปตทแบบ food grade ไม่กักเก็บความร้อน และไม่ต้องกลัวตกแล้วแตกอีกด้วยค่ะ แล้วยังปลอดภัยจากมือเด็กด้วยฝา safety lock แบบ สอง ชั้น มาตรฐานยุโรปอีกด้วยค่ะ ปัญหาผิวเซตนี้เลยค่ะ Light Zinc Plus วิตามินซีและ Light L-Gluta Plus คอลลาเจนพิกัดตะกร้าด้านล่างกดได้เลยค่ะ